มาค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่งาน Masked Rider 50 Years Exhibition นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เรียกได้ว่าถูกใจสายเด็กหนวดสายสะสมอย่างเราสุดๆ ก็คือโซน Merchandise นั่นเองนะคะอ่ะมาดูเลยข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นน้องๆ Figure-rise Standard ออกมาต้อนรับเลยนะคะ ถามว่าเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว กับลายนี้นั้น ไม่พูดดีกว่าป่ะ นายแบบบางส่วนก็คือเริ่มหมดแรงนะคะ นี่เพิ่งรอบแรกเท่านั้น อันนี้ก็เป็นงานของทามาชินะ เป็นตัวกล่องจุ่ม นี่เลยงาน DX ต่างๆนะคะ สายแปลงลงแปลงร่าง เชออันนี้ก็คือของ Masked Rider ตัวใหม่ล่าสุดอย่างกาบุก็คือมีหมดเลยน้องโกจิโซ รสชาติต่างๆ เออ นี่เป็นโกจิโซที่แบบเป็นร่างมาสค์ไรเดอร์ด้วยนะ มีเดนโอนะครับ มีกีดน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่อยู่กับมิตรรักนักสะสมมาอย่างยาวนานก็คือโอเดนยานั่นเอง ซึ่งอันนี้ทำสวยอยู่นะ เป็นแบบครึ่งหนึ่งเป็นสีแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นแบบว่าใสๆมองทะลุเข้าไปคือเท่มาก แล้วแบบผ้าพันคอเป็นหลากหลากสี สวยว่ะ1 2 3 4 5 6 6สีแล้วก็มีการ์ดด้วย มีหลายบอร์ดนะคะ เธอเป็น main ตัวไหน บิวก็คือมี อันนี้ double กีดคือมีหมด งานนี้สวยมากฉันจะบอกเคยมีของริวคิมันเป็นแบบ stand ใครที่ดวงดีไม่ใช่ชั้นแล้วหนึ่งก็มาจัดได้เลยบอร์ดกำลังแบบสวยทุกอันเลย นี่นี่นี่ของจริง รางวัลใหญ่ก็ยังอยู่นะจ๊ะ กาบุกับก๊อตชาดสองตัวหืมแต่ใครมันจับได้เนี่ย <laughs> คือแกดวงดีไปปะ มีแค่ไม่กี่อัน รางวัล A ไปแล้ว โอ้ my god แต่สวยมาก เนี่ยค่ะ งานจริง นี่แล้วก็มีนี่นะคะโกจิโซน้องกาบุเป็นรสชาติต่างๆ น้องๆงาน soft กาบุคือมีทุกรสชาตินะครับ ไอ้มัชเมลโล่ตลกว่ะ โอ้ร่างช็อกโกแลต น่ารัก นี่มี SHF ด้วยนะคะ ราคาดีไหมแอบดูก่อน เฮ้ย เอาจริง ราคาแอบดี SHF เอ๊ะแบ็คซันโอ้ my god อันนี้สารภาพเลย ไม่เคยเห็นงานนี้มาก่อน อันนี้คือไม่เคยเห็นเลยคือ เฮ้ย มันคืองานอะไรอ่ะ1:6 Heroes คือเป็น soft ไหม แต่ว่าเป็นตัวใหญ่ Jumbo Soft Vinyl Figure เออเขาเขียนอยู่ข้างกล่อง สวยมาก เธอ Black Sun หาไม่ได้ง่ายๆ คืองานนี้ แค่มาเอาตัวเนี้ยคุ้มละ มา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้อง Figure-rise Standard นะคะ เธอมีหลายตัวอยู่นะ อันนี้ก็คือโซนที่ช่องเราโปรดปรานมากที่สุดก็คือกาชาปองนั่นเองนะคะ มา มีแบบว่าเป็นพวกพวงกุญแจนะ แล้วก็เป็นพวกตัว figure ค่ะ เฮ้ย ฉันว่าเดี๋ยวเราออกไปเดินงานแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเราไปเดินงานแล้วออกมาน่าจะได้หมุนกันอย่างแน่นอน อุ้ย อันเนี้ยคือตอนนั้นมีคนไปญี่ปุ่นแล้วถ่ายมาให้ดู แต่ว่าฉันฝากเขาหมุนไม่ทัน เดี๋ยวออกมาหมุนตู้นี้แน่นอน นี่ ฉันอยากได้เดนโอ พูดไว้เลยวันเนี้ย ฉันจะเอาเดนโอกลับบ้าน เฮ้ย น้องป๊อก Imagine แก๊ง Imagine โยคะ <laughs> คือถ้า อันนี้อะไร Imagine Sauna เฮ้ย อันนี้คือ rare อยู่ อันนี้คือมันเป็นงานที่มีมาสักพักแล้ว แล้วมันก็นั่นแหละ เขาเอากลับมาให้หมุนในงานนี้ เธอ อันนี้คือต้องครบแก๊งอะป่ะ ฉันชอบโมโมทารอสแน่นอนว่าก็จะต้องชอบสีแดงนะคะ เรามันแบบว่าสีแดงอยู่แล้ว อันนี้สวยเป็น stand น่าจะมีแบบว่า3ยุคเลยไหม โชวะเฮเซเรวะมาครบนะครับ อันนี้สวยแต่ว่าไม่รู้คืออะไรมาดูก่อน เฮ้ยมันทำเหมือนแบบเขาเรียกอะไร เหมือนทีวีจอแก้วจอตู้สมัยก่อน นี่เรียกจอตู้จอแก้ว <laughs> รู้ไวเลยมึง อ๋อ เป็น stamp collection นะคะ เดี๋ยวน่าจะมีตัวโชว์ให้ดูอันนี้ก็คือน่าจะเป็นชีวประวัติ เฮ้ยเธอประเด็นเลยนะ ภาษาไทยจ้า เฮ้ย เท่มาก คือนี่นะคะ เป็นตัวแบบไรเดอร์แล้วก็เจาะเป็นสแตมป์ลงไป คืออ่ะ อันบนเนี่ยเป็นเข็มขัด อันล่างคือเป็นแบบเห็นเต็มตัว แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ในทุกๆอัน เออ นี่น่าเก็บว่ะ ค่าตัวก็คือ1ใบเทา และก็เท่าไหร่นะหนึ่งแบงค์ม่วง1แบงค์นะครับโอ้โหโอเค โดนแน่ไปเดินก่อน ต่อที่โซนนี้ถึงจะเป็นของเล็กๆ แต่ว่าตกซับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กับโซนของ Candy Toy นะ ก็จะเป็นพวก figure ตัวจิ๋วๆ อันนี้คือเขาน่าจะขายยกเซตไหมนะ อุ้ยน่ารักอยู่นะ detail มันก็โอเคนะ มีแยกทรงแยกสีตรงเข็มขัดให้ด้วย เดี๋ยวนี้ Candy Toy ยุคใหม่คือทำดีนะเธอ อย่าประมาทไปเชียว ไอ้พวกกล่องอย่างเงี้ยฉันเก็บอยู่ที่มันเป็นแบบ เป็นเขาเรียกเป็นงานโชโดยุคใหม่ โชโดตัวใหม่ๆ คือถือว่า detail ดีอยู่แนะนำเลย <laughs> พูดไม่ออก เท่าไหร่ กระเป๋า นี่นะครับ กระเป๋าไรเดอร์ คือเรียกได้ว่าได้เฮนชินและได้ใช้ประโยชน์ไปในอันเดียวกัน เท่นะนี่หรอ จริง หมวก เท่อยู่ อันนี้คือสีแดงแล้วก็มีสีที่ไม่ค่อยตะโกนเท่าไหร่ก็คือสีทอง สวยนะครับ บาย Mask Rider
ข้อเสียของพวกงานตัวเล็กๆคือมันชอบเรียกพวก มีงานตัวทองด้วยนะจ๊ะเห็นของจริงเลย
อยาก
ฝั่งกีกี้ก็มานะคะหนึ่งงานที่ได้รับความนิยมในสายสะสมก็คือพวกงานหัวค่ะ
อีก
อยากจะเก็บเหมือนกัน แต่คิดว่ามันไม่น่าจะจบแค่ตัวเมนแน่ๆ ไอเทมสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานก็คือแผ่นรองเมาส์ มีลายมากกว่าที่ถ่ายมานะคะ คือดูแล้วสกรีนคือสวยมากเลยนะ ภาพคมแล้วก็สีสันสดใส
รวมแบบโลโก้สายมินิมอล
ฉันชอบอันนี้สุด มันแบบว่าไม่ค่อยตะโกนมากมั้ง แต่ว่ามาครบทุกภาคนะคะ แล้วก็มีพวกแก้วน้ำกระบอกน้ำนะคะ อันนี้สวยเป็นแบบว่าไรเดอร์ตัวเปิดยุค คือมีคอมเมนต์ถามมาว่าควรจะจัดอะไรสำหรับฉันนะ อะไรก็ได้ที่มีโลโก้ 50 ปี ไม่รู้ดิ รู้สึกว่ามันขลังดี ส่วนฉันโดนเสื้อมันหนึ่ง
50 ปีไม่มีได้ไง